สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ วันนี้ผมก็มีเกมเด็ดๆมาได้ชมกันอีกแล้วนะครับ เกมคู่แรกเป็นการดวลกันระหว่างท่านเซียนเกิลนะครับหมากหงาย เจอกับท่านเซียนกันหมากรูปยิงหยางนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นใช้กระดานหมากฮอส2สีนะครับ ถ้าเอาเป็นสีขาวดำเลยก็เดี๋ยวจะดูลายตานะครับ ท่านเซียนกันนี่ก็หายไปพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ กลับมาแล้วฟอร์มยังดีเหมือนเดิมนะครับ น่าจะไปซุ่มซ้อมมา เข้ากิน14ไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนเข้ากินหมายเลข15โดน2โอ้น่าจะจบไม่ยากครับ ให้ยินไป1ตัวครับ ไม่งั้นจะโดน2แย่16ไหมอ๋อนึกว่าแต่จะแย่16ให้กิน2ตัว ไม่มีทางเดินครับ เดินไปไหนก็โดน ยอมไปนะครับ เกมแรกเป็นท่านเซียนกันนะครับ เป็นฝ่ายชนะไป อันนี้ก็มาชม4คู่นะครับ มีแต่คู่ระดับ บิ๊กๆทั้งนั้นนะครับ นี่ก็เป็นการเล่นกันในโหมดเล่นเอาเหรียญนะครับ สังเกตดูที่ด้านซ้ายมือจะมีคำว่ารวมแหลกนะครับ แล้วก็บวกเวลาเพิ่มให้แค่1วินะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดธรรมดา มันก็จะบวก เพิ่มให้เยอะนะครับ ขึ้นอยู่กับคะแนน ถ้าคะแนนเยอะก็บวกเพิ่มให้น้อยนะครับ เซียนระดับท็อปๆผมก็อยากเจอเหมือนกันครับ ในโหมดเล่นเอาคะแนน แต่เสียอย่างเดียวครับ ผมอยู่หน้าใสไร้สายยา ก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอ เสียดายมากครับ อ้อ โดนต่อจังหวะนี้ยอมไปแล้วนะครับ เป็นท่านเซียนกันนะครับ เป็นฝ่ายชนะไป 2 เกมรวดนะครับ อันนี้ชมคู่ต่อไปกันเลยนะครับ เป็นเซียนบายนะครับ หมากรูป อุรุกวัยนะครับธงชาติอุรุกวัยนะครับ พูดผิด เจอกับท่านเซียนอหมากรูปธงชาติ บราซิลบราซิลนะครับ บราซิลครับ พูดผิด โอ้โดน2ครับจังหวะนี้ เข้าแก๊ปพอดี มาไม่ถึงฮอตครับ แต่ใจยังสู้ต่อครับหมากมีมากกว่า1ตัวครับยังสู้ได้ว่างั้น แต่ท่านเซียนอจะเข้าฮอตตัวที่2แล้ว ปล่อยไหมไม่ปล่อย อ๋อปล่อยให้กินครับ เอาครับมีโอกาสเข้าฮอตแล้ว
Hmm.
น่าจะจับหมายเลข4ก็น่าจะจบได้ครับ อ๋อไปจับฝั่งโน้น นี่ครับหนีไม่รอดแล้วครับมีปีกก็หนีไม่ได้ครับจังหวะนี้ จบครับเกมแรกเป็นเซียนอนะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ชื่อเต็มๆของเขา <laughs> ไม่บอกนะครับ เป็น ใครอยากรู้ต้องหาดูเองนะครับเพราะอ่าง2ตัว มีผู้เข้าชมด้วยครับ3คนตอนนี้ครับ ไม่ธรรมดาครับมีแฟนคลับเข้าชมด้วยฝีมือน่าจะสุดยอดเหมือนกันครับคนนี้ เคยเห็นแกติดอันดับท็อปบ่อยครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับน่าจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เล่น เพื่อความสนุกสนานครับคลายเครียด2-2ไหมแย่โอ้ไม่แย่ครับ เลือกที่จะเข้ากิน ดูลักษณะเหมือนเซียนบายจะหมดทางเดินนะครับ เข้ามาหมายเลข10ก็น่าจะหมดแล้ว เดินตัวไหนก็ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ น่าจะรีบต่อตั้งแต่แรกนะครับ ก็เป็นเซียนอ้อนะครับ เป็นฝ่ายชนะไป2เกมรวด โอ้โห ผู้เข้าชม5คนเลยตอนจบเกม เรามาชมคู่ต่อไปกันเลย คนนี้ถือว่าเด็ดไม่แพ้กันเลยนะครับ อันนี้เซียนเทพนะครับ เซียนเทพหมากหายนะครับ เจอกับเซียนพันหมากง่วมสีส้ม แต่ละคนนี่ก็สถิติดีไม่ใช่ย่อยนะครับ ท่านเซียนพันนี่ก็ติดท็อป10ไปแล้วนะครับ เล่นไม่กี่เกม แกบอกมาเคาะสนิมสักหน่อยว่างั้น เมื่อก่อนก็เล่นบ่อย เคาะสนิมไม่เท่าไหร่ ติดอันดับได้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นเซียนเทพนะครับที่เสียเปรียบอย่างหนักนะครับ เดินมาหมายเลข6ไม้ให้กินไป1ตัวไม่คม เรียกการฆ่าฮอต ต่อ2เลยหรือเปล่า อ๋อ ตาเซียนเทพเดินนะครับเมื่อกี้ดูผิด ให้กิน26เพื่อที่จะได้เข้าฮอต สู้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับ เข้าหมายเลข30อ๋อโดนค่าฮอตแน่นอน โอ้โดน2ด้วยครับ ต่อ24ไหมโอ้โหไม่เอาครับต่อ3ให้กินมา11ทีหนึ่งแล้วก็ต่อไป24กิน3เฉียบคมเหลือเกินครับท่านเซียนพัน ท่านเซียนเทพก็น่าจะช็อกไปนิดนึงนะครับ สู้ไหมครับเกมกีฬามีแพ้มีชนะ ถ้าชนะบ่อยๆมากไปก็ไม่สนุกไม่ท้าทาย เกมนี้ท่านเซียนเทพหมากง่วมสีส้มนะครับส่วนท่านเซียนพัน หมากหงาย อ๋อต้องขออภัยด้วยครับเสียงตู้เย็นดังอีกแล้วนะครับ น่าจะอุณหภูมิร้อนนะครับมันเลยทำให้เสียงตู้เย็นดังเพราะว่าผมไม่ได้เปิดพัดลมนะครับเปิดแล้วเสียงมันจะรบกวน เลยทำให้อุณหภูมิร้อน เกมนี้ดูเหมือนว่าเซียนเทพจะได้เปรียบแล้วนะครับ คนละตัวไหม ถ้าเรียกเข้า18ไม่ได้นะครับ จะเสียเยอะเกินนะครับสำหรับเซียนพัน เข่ากินก่อนเลยครับ เข้าได้ก่อนก็ป่วนก่อน ตอนนี้ดูเหมือนว่าเซียนเทพจะได้เปรียบเล็กน้อยครับ มีหมากเยอะกว่า1ตัว แล้วก็มีฮอตแล้ว1ตัว เอ้ย พูดผิดครับ หมายถึงเซียนพันนะครับ ได้เปรียบ มีฮอตมากกว่า แล้วก็ มีหมากเยอะกว่า แต่อะไรก็ไม่แน่นอนครับ จังหวะแบบนี้ เพราะว่า ท่านเซียนพัน หมากอยู่ตรงกลางหมดเลย ส่วนท่านเซียนเทพหลบมุมอยู่ นี่ครับ เข้ากิน3เลย เอาไงครับ โอ้โห เสียไปเยอะเหมือนกันนะครับ ท่านเซียนพัน พลิกล็อกเป็นเซียนเทพได้เปรียบแล้ว ดูเหมือนว่าเวลาจะหมดด้วยนะครับ เวลาหมดลงแล้วนะครับ ทำให้เซียนเทพนะครับ เป็นฝ่ายชนะไปในเกมที่2 ก็ชนะกันคนละเกมนะครับ ถือว่าสุดยอดด้วยกันทั้งคู่ เรามาชมอีกคู่กันครับ คู่ไฮไลท์ คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็นการดวลกันระหว่างท่านเซียนลูนนะครับ หมาก รูปน็อตนะครับ สีดำ เจอกับท่านจอมโจร หมากงาย อันนี้ก็เป็นการเล่นสดนะครับ แต่ เป็นการเล่นกันในโหมดเล่นเอาคะแนนนะครับ สังเกตดูฝั่งซ้ายมือจะไม่มีคำว่ารวมแหลก อันนี้ก็แล้วแต่คะแนนนะครับ คะแนนเยอะเวลาก็จะบวกให้น้อยนะครับ อันนี้ก็บวกให้เพียง2วินะครับ ไม่ต่างจากโหมดเล่นเอาเหรียญมากเท่าไหร่นะครับ ระดับท็อปๆเนี่ย โอ้โห ต่อ2ท่านจอมโจรซะแล้ว เอาแค่1ครับ มักน้อยเอาแต่พอดี กิน2ไปก็โดน2เท่ากันนะครับเมื่อกี้ อ้าวครับ เหมือนจะหมดทางเดินครับท่านเซียนลุน โอ้ไม่หมดครับยังมีทางเดินอยู่ กินมาเดิน15ไม่ได้ เดินได้แค่13ครับ หมากเท่ากันครับ แต่รูปเกมเสียเปรียบ ขยับไม่ค่อยได้ ต่อ2ไหมอ๋อ น่าจะตัดทิ้งก่อนแล้วค่อยต่อ เพื่อความปลอดภัย โอ้โห แฟนคลับก็ยังตามมาให้กำลังใจอยู่ครับ ขนาดในโหมดเล่นเก็บคะแนนนะครับ ตอนนี้ดู สดพร้อมกัน3คนนะครับ กดยอมไปนะครับ เกมแรกเป็นท่านจอมโจรนะครับ ที่เป็นฝ่ายชนะไป เรามาชมเกมที่2คู่นี้แล้วก็เป็นเกมสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ ผมก็จะพยายามเอามาให้ชมทุกวันนะครับ วันละเกม2เกม3เกมนะครับ แล้วแต่เวลาว่างนะครับ ช่วงนี้ก็ว่างเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยได้เอามาให้ชมหลายคู่นะครับ ทำคลิปเป็นงานอดิเรกขำๆไปนะครับ งานหลักตอนนี้ก็ไม่มีครับ ไม่มีคนจ้างนะครับตอนนี้ เข้า20ห่อ ยอมให้กิน2เลยครับ เลือกกินได้เลยว่าจะกินฝั่งไหนว่างั้น 2-2 โอ้โห ไม่สนใจกินครับ เข้าฮอตก่อนดีกว่าว่างั้น นี่ครับท่านเซียนลุนก็ถือโอกาสหลบเข้ามุมเลยนะครับ แต่เสียเปรียบแล้วครับ เพราะว่าท่านจอมโจรจะเข้าฮอต หมากตอนนี้5-6นะครับ ตัดหมากทิ้งไป1ตัว อ๋อนึกว่าจะเข้ากิน21เลย ยังให้โอกาสครับ ไม่ไหวแล้วว่างั้น เหลือเวลาก็ 2-3 วิครับ จบเกมนะครับ เวลาหมดไปก็เป็นท่านจอมโจรเป็นฝ่ายชนะไป2เกมรวดครับ ที่มาชมวันนี้แต่ละท่านก็ถือว่าสุดยอดด้วยกันทั้งนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ